สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong วันนี้จะมาอธิบายสมการที่ทรัมป์ใช้ในการกำหนดอากรหรือภาษีนำเข้าจากประเทศต่างๆ มันมีที่มายังไง และทำไมผมถึงบอกว่ามันผิดพลาดขนาดที่ผิดหัวผิดหาง ผิดฝาผิดตัว และมันแปลกไปกว่านั้นก็คือทำไมไม่มีนักเศรษฐศาสตร์ในเมืองไทยออกมาอธิบายให้ประชาชนเข้าใจ แต่ที่แปลกที่สุดก็คือทีมงานประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ไม่รู้ตีพิมพ์ paper นี้ออกมาได้อย่างไร คือมันผิดพลาดขนาดนั้นเลย และอย่างที่ทราบกันก็คือทรัมป์เป็นนักต่อรอง ตัวเองอะไม่ได้รู้จริงอะไรหรอก เพียงแต่ไอ้การที่บอกว่า good deal เนี่ย มันจะต้องรู้เขารู้เรา ไม่ใช่ต่อไปมั่ว เขาบอกร้อยหนึ่งต่อห้าสิบ โดยที่ไม่รู้ว่าอาจจะมีคนจ้องอยู่ ถ้าเกิดราคามันลดลงมาถึงเก้าสิบ คนเขาก็ซื้อแล้ว เหมือนกับเด็กเล่นขายของครับ และตัวเลขที่ทรัมป์บอกไปนั้น เช่นจะต้องเก็บภาษีอากรสินค้านำเข้าจากประเทศไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จึงจะได้ดุลการค้า คนที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเห็นแล้วหัวเราะ มันเป็นไปไม่ได้ แต่มันมีที่มายังไง มันถึงมาลงเอยแบบนี้ได้ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากอธิบายก่อนก็คือ ไอ้ดุลการค้าเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของดุลการค้าและบริการ ประเทศที่มีเทคโนโลยีสูง เขาไม่ได้ส่งออกสินค้าเป็นวัตถุจับต้องได้อีกต่อไปแล้ว เขาส่งออกบริการ ขาย iPhone เครื่องละ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเนี่ย โดยที่จ้างจีนประกอบ คนงานจีนประกอบเครื่อง iPhone น่ะได้ไม่กี่ตังเอง ทั้งๆที่จีนเป็นผู้ส่งออก iPhone นะ แต่รายได้อะมันมาตกอยู่อเมริกา ก็คืออเมริกาได้ดุลทางด้านบริการ แต่เสียดุลการค้า เพราะว่าเครื่องมันส่งออกมาจากจีน สำหรับผมแล้วมุมมองของทรัมป์เนี่ยแคบ แต่ว่าเขาก็เหมือนกับเล่นไพ่โป๊กเกอร์ ไอ้คนที่เล่นไม่เก่ง มันมักจะวางก้ามวางอำนาจว่ามันเนี่ยมีไพ่เหนือกว่าคนอื่น ขณะที่คนเล่นเก่งนิ่งอย่างเดียว และคอยดูไพ่ที่มันออกบนโต๊ะ ว่ามันออกตัวไหนไปแล้วบ้าง โอกาสความน่าจะเป็นของไพ่ที่เขาถืออยู่มีอะไร ไอ้การค้าระหว่างประเทศก็เช่นกัน การศึกษาข้อมูลของคู่ค้าเนี่ยมันง่ายในสมัยนี้ สำหรับผมแล้วยุทธศาสตร์ของทรัมป์ไม่ได้ผล มีแต่ป่วนโลกเปล่าๆ และถ้าเกิดคุณสังเกตตัวแปรหนึ่งที่ไม่มีอยู่ในสมการ และทรัมป์เขียนลงไปในบอร์ดของเขาด้วย ก็คือ currency manipulation การทำให้ค่าเงินอ่อนโดยเจตนา อ่อนโดยเจตนาปีละ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ทุกปีเนี่ยนะ เปรียบได้กับประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ ถามว่าจีนอยากให้ไทยมีอาวุธนิวเคลียร์ไหม คำตอบคือไม่อยาก อยากให้ไทยเป็นเด็กดี ยุโรปก็ให้รางวัลด้วยนะ เรียกแบงก์ชาติไปให้รางวัลเลย ในการค้าระหว่างประเทศนั้น ประเทศไหนที่แอบลดค่าเงินของตนเอง ปีละนิด ปีละนิด แบบอินเดีย แบบมาเลเซีย แบบเวียดนาม ได้เปรียบการค้ามหาศาลเลย เพราะว่ามันเป็นการลดราคาสินค้า เพื่อชิงความได้เปรียบคู่แข่ง เป็นสิ่งที่องค์การระหว่างประเทศไม่ชอบ ประเทศที่ทำค่าเงินแข็งๆ เขาชอบ เพราะว่าคุณไม่ใช่คู่แข่งการค้า ต้องเสนอรางวัลให้ซะหน่อย คนโง่มันก็ดีใจที่ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ในฐานะที่ทำให้ค่าเงินแข็ง แต่ความเป็นจริงแล้วเสียเปรียบทางด้านการค้า เพราะราคาสินค้ามันแพง คนที่เรียนการค้าระหว่างประเทศเรียนฟังก์ชัน Demand Supply มา ก็พอจะเข้าใจว่ามันมีความผิดพลาดอย่างไรบ้าง และเนื่องจากผมเป็นประธาน Peer Review ของ Journal ที่เก่าแก่ของแคนาดาฉบับหนึ่งทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ ตาผมเนี่ยมันจะไวเป็นพิเศษ เห็นสมการครั้งแรกผมก็บอกว่าไอ้นี่มันจุดอะไรวะ ไม่น่าเชื่อว่ามันตีพิมพ์ใน paper ที่ออกมาจากทำเนียบประธานาธิบดี แต่ผมยังไม่ถือว่าเป็นความผิดนะครับ มันเป็นเรื่องที่ตรวจพิสูจห่วยแตก จุดสี่เหลี่ยมเล็กๆที่เหนือตัว เอ็ม ไอ เนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้ มันไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้น แต่มันแสดงถึงความไม่เป็น professional ราวกับเด็กมัธยมทำมา อันถัดไปใช้ดอกจันแทนเครื่องหมายคูณ คุณจะใช้ดอกจันแทนเครื่องหมายคูณได้ก็ต่อเมื่อใน Excel การตีพิมพ์ระดับนี้เนี่ยเขาไม่ใช้เครื่องหมายดอกจันกัน มันก็แสดงถึงความไม่เป็น professional แต่ผมยังไม่นับว่าผิดนะ ผมยังถือว่าเป็นเลขศูนย์อยู่ และวิธีแก้ง่ายนิดเดียวก็คือเอาเครื่องหมายดอกจันออก เว้นวรรคเท่านั้นเอง การเขียนติดกันนั้นในทางคณิตศาสตร์ก็ถือว่าเป็นการคูณ อันนี้ผมเริ่มนับแล้ว ก็คือ import กับ export มันสลับตำแหน่งกัน คือกำลังพูดถึงการขาดดุลการค้าเนี่ย โดยที่การขาดดุลการค้าเป็นตัวเลขบวก เพราะว่า import มันมากกว่า export มิฉะนั้นแล้วมันจะได้ค่าติดลบ และในคำอธิบายก็ไม่สอดคล้องกับสมการที่ยกมา ก็คือเที่ยวไปยกสมการมาจาก paper แต่ว่าตัวเองอ่ะเวลาทำ math น่ะไม่ได้ทำให้มันสอดคล้องกับสมการเขาเลย เวลาทำ math จะอธิบายให้ประชาชนเข้าใจง่ายๆเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอก ก็คือเอา import มหาศาลเนี่ยเป็นตัวตั้ง แล้วก็ลบด้วย export เพราะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษาตลอดจนนักวิชาการที่ฟังผมอยู่เนี่ย เวลาที่คุณใช้คณิตศาสตร์เป็นเครื่องมือ คุณจะต้องเข้าใจมันจริงๆ อย่าเอาคณิตศาสตร์เป็นเครื่องประดับ เป็นความโก้หรู เอาไว้ประดับ paper เพื่อให้มันดูสวยงาม ไอ้คนที่เขารู้ลึกซึ้งพอมาอ่านแล้วเขาจะหัวเราะเยาะ อันที่สอง อันนี้หนักคือการมั่วค่า elasticity ที่คุณเห็นเป็นอักษรกรีก คล้ายๆตัว E เนี่ย เรียกว่า epsilon demand elasticity หมายความว่าถ้าเกิดราคาขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความต้องการสินค้าจะเปลี่ยนไปกี่เปอร์เซ็นต์ และแน่นอนถ้าราคาสินค้ามันขึ้น อุปสงค์หรือความต้องการ demand ของสินค้าก็ควรจะลดลง ในทางกลับกันถ้าเป็นด้าน supply ถ้าราคาสินค้ามันขึ้น เขาก็อยากจะผลิตมากขึ้น มันก็เป็นบวก เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ค่า epsilon ก็ติดลบ และสำหรับนักเศรษฐศาสตร์ หรือคนที่เรียน Calculus มา ก็พอจะเข้าใจว่า elasticity ถูกนิยามโดย ดี คิว by ดี พี คูณด้วย P ส่วน Q หรือคนที่ฉลาดกว่านั้น เขาอาจจะมองไปถึง take log ไปที่ Q และ P แล้วก็หา differentiate d log Q by d log P แต่นั่นไม่ใช่สาระอะไร และผมก็ไม่อยากลงลึกไปกว่านี้ ประเด็นก็คือค่า elasticity ของ demand function มันติดลบเสมอ แทนที่จะเขียนว่า สี่ มันควรจะเป็นลบสี่ ของทรัมป์เขียนว่า สี่ ซึ่งผมก็ไม่รู้เอามาจากไหน แต่ว่าเอาละ เอาเลข สี่ มาจากไหน elasticity สี่ เนี่ยหมายความว่ามันชดเชยด้วยสินค้าอื่นได้ง่าย เช่นน้ำมันดิบอย่างเงี้ย ข้าวสารอย่างเงี้ย และสินค้าจากไทยมันไม่ใช่มีข้าวสาร ไทยส่งออกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เป็นอันดับหนึ่ง ก็คือนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศมาประกอบในไทย พูดง่ายๆ จ้างแรงคนงานไทยซึ่งมีราคาถูกเป็นผู้ประกอบให้ แล้วก็ส่งไปอเมริกา เจ้าของโรงงานที่เป็นคนไทยก็ได้ส่วนที่เป็นค่าแรง แต่ถ้าคุณคิดต้นทุนชิ้นส่วนต่างๆที่มาจากต่างประเทศ จีนเกาหลี ญี่ปุ่น ไต้หวันแล้ว กำไรที่ได้จากการส่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไปขายในอเมริกานั้นน้อยมากๆ คนที่ได้กำไรจริงๆ คือคนที่คุมเทคโนโลยี เป็นเจ้าของสิทธิบัตร อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตัว elasticity ที่เขียนเป็นสัญลักษณ์ว่า epsilon เนี่ยมันไม่ได้คงที่ตลอดฟังก์ชัน แต่ทีมงานของทรัมป์ก็บอกว่ามันคงที่ตลอดฟังก์ชัน แล้วก็ถือว่ามันเท่ากับ สี่ เลย ทุกสินค้าทุกรายการ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร ฮาร์ดไดรฟ์ ยารักษาโรค ซึ่งปกติแล้วยารักษาโรคนั้น elasticity มันต่ำมาก ก็คือยาขึ้นราคาคนก็ซื้อ ขณะที่มาม่าขึ้นราคาคนก็ไม่ซื้อไปกินอย่างอื่น ผมจะโพสต์สำรวจหรือตั้งคำถามให้เกิดการคิดอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณต้องการสนับสนุนให้เด็กรู้จักคิด คุณต้องบอกให้เขา subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง และถ้ามันมีเสียงเตือนก็ลองดูคำถาม ฝึกให้คิด และต้องเรียนว่าปัจจุบันช่อง Loy Academy ถูกขัดขวาง มันจะไม่แจ้งเตือน เพราะกลุ่มผลประโยชน์ที่เขารายงานว่าช่องของผมนั้นบิดเบือนความจริง โดยเฉพาะเรื่องน้ำมันพืชขวดใสที่ผมต่อต้าน ขณะที่แพทย์กระแสหลักยังสนับสนุนให้คุณกินน้ำมันพืชขวดใส และถ้าเกิดคุณดูในร้านอาหารตามสั่ง คุณดูที่เพดานของเขา ร้านไหนที่ใช้น้ำมันพืชขวดใส คราบน้ำมันเนี่ยมันจะติด มันจะเกาะแบบเหนียวแน่นเลย เอาน้ำร้อน เอาผงซักฟอกไปขัด มันก็ไม่ออก ขณะที่สมัยก่อนหรือร้านไหนที่เขาใช้น้ำมันหมู เขาจะเช็ดออกได้อย่างง่ายดาย และท่อดูดอากาศของร้านอาหารตามสั่งก็คือสภาพหลอดเลือดของคุณ คนที่เข้าใจอย่างถ่องแท้จะประยุกต์เป็น คุณจำคำพูดของผมไว้ให้ดี คนที่ประยุกต์เป็นคือคนที่เข้าใจทฤษฎีอย่างถ่องแท้ ถ้าคุณสนใจปลากระป๋องคุณภาพก็ติดต่อที่ไลน์ตามสไลด์ที่เห็น เอาละครับ กลับเข้าสู่เนื้อหา ตัวแปรถัดไปและเป็นข้อผิดพลาดอันที่สามก็คือตัวไฟล์ ในสมการนั้นเขียนด้วยไฟล์ตัวพิมพ์เล็ก แต่ว่าเวลาบรรยายนั้นเขาเขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ มันผิดในทางวิชาการ ถ้าเกิดคุณเรียนเลขาคณิต คุณมีมุม A เขียนด้วยอักษร A ตัวใหญ่ ขณะที่มีด้าน A เขียนด้วย A ตัวเล็ก ความหมายมันคนละเรื่องกันระหว่าง A ตัวเล็กกับ A ตัวใหญ่ ไอ้นี่ก็เช่นกัน อะไรที่จะตีพิมพ์ใน journal ส่งรายงาน ทำวิทยานิพนธ์ ไม่ใช่สักแต่ว่าออกเสียงเหมือนกัน ถ้าใช้สัญลักษณ์ใดสัญลักษณ์หนึ่งในสมการแล้ว ในคำบรรยายต้องใช้สัญลักษณ์เดียวกัน ไม่ว่าตัวพิมพ์เล็กหรือตัวพิมพ์ใหญ่ ปกติเนี่ยผมจะใช้ไฟล์สำหรับ golden ratio ก็คือ square root ห้า หาร สอง บวกลบ ศูนย์จุดห้า golden ratio มี สอง ค่า ก็เหมือนกับค่าพายที่มีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสองหก แต่ประเด็นก็คือไอ้ค่าไฟล์ที่มันหมายความถึง tariff pass through the customer เนี่ย อากรที่ตกไปถึงลูกค้า เป็นต้นว่าถ้ารัฐจัดเก็บอากรเพิ่ม สี่สิบ ดอลลาร์ต่อ หนึ่งชิ้น พ่อค้าจะผลักไอ้ สี่สิบ ดอลลาร์เนี้ยไปให้ลูกค้ากี่ดอลลาร์ คุณคิดว่ากี่ดอลลาร์ ทีมของทรัมป์เนี่ยเขามีสมมติฐานว่าผลักไปแค่หนึ่งในสี่ คือผลักไปแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลักไปแค่ สิบ เหรียญเท่านั้นเอง แล้วมันจริงเหรอ มันไม่จริงหรอก สมมุติว่าสรรพสามิตเก็บอากรเบียร์เพิ่มขึ้นกระป๋องละสี่บาท คุณคิดว่า เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยจะขายเบียร์ในราคาที่สูงขึ้นกระป๋องละเท่าไหร่ กระป๋องละบาทอย่างนั้นเหรอ มันก็ต้องขึ้นกระป๋องละสี่บาท ระยะยาวยังไงก็ต้องบวกสี่บาท เท่ากับอากรที่เพิ่มขึ้น ก็คือผลักภาระให้ผู้บริโภคนั่นแหละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอากรมันเพิ่มสี่สิบบาท ราคาสินค้ามันก็เพิ่มสี่สิบบาท มันไม่มีทางเพิ่มสิบบาทแบบสมมติฐานของทีมงานเศรษฐศาสตร์ของทรัมป์ได้ นอกไปจากนี้การพยากรณ์เงินเฟ้อจากการขึ้นอากรเนี่ยก็ผิดพลาดด้วย อย่างที่ผมบอกสินค้าราคาร้อยเหรียญ สมมุติว่าอากรจัดเก็บเฉลี่ยนะตามที่ทรัมป์ประกาศออกมาเนี่ยสี่สิบเหรียญ ทีมงานของทรัมป์ก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาขึ้นราคาแค่สิบเหรียญเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นจากหนึ่งร้อยก็กลายเป็นหนึ่งร้อยสิบ นี่คือความคิดของทีมของทรัมป์ซึ่งมันผิด แล้วก็บอกว่าเงินเฟ้อมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ความจริงก็คือไอ้ค่าไฟเนี่ยมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พ่อค้าผลักภาระทั้งหมดให้ผู้บริโภคเสมอ คุณนึกถึงว่าคุณเป็นพ่อค้าคุณจะทำยังไง รัฐบาลเก็บภาษีเพิ่มขึ้นชิ้นละสี่สิบเหรียญน่ะ คุณก็ต้องไปเก็บจากลูกค้าเพิ่มสี่สิบเหรียญถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นราคาสินค้าใหม่อ่ะมันก็กลายเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ เงินเฟ้อในส่วนสินค้าพวกนี้ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่ห้า ไอ้ epsilon ซึ่งหมายถึง elasticity เนี่ยนะ คูณกับค่าไฟเนี่ย คูณกันแล้วได้หนึ่งพอดีเป๊ะเลย นี่คือทีมงานของทรัมป์เขาทำมา epsilon เท่ากับสี่ ขึ้นราคาสินค้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ความต้องการของสินค้าลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ค่าไฟต่ำเกินความจริง สี่ เท่า แทนที่จะเป็น หนึ่ง เขาให้ ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็เอาไอ้สองตัวเนี้ยคูณกันได้หนึ่งเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นสมการของทรัมป์ไอ้สี่คูณ ศูนย์จุดสองห้า มันก็เลยไม่มีความหมาย มันเท่ากับหนึ่ง ก็ได้ออกมาเป็นบรรทัดล่าง แต่คุณสังเกตไหม ไอ้บรรทัดที่ออกมาเนี่ย ทำไมไม่เขียนให้ง่ายๆ ขนาดเด็กมัธยมสามยังรู้เลยว่ามันควรจะลดรูป แทนที่จะเขียน เอ็ม ไอ สองตัว ก็เอา เอ็ม ไอ ไปหารมันทั้งสองฝั่ง ตามที่ผมทำให้ดูในอักษรสีน้ำเงิน ทีมงานทรัมป์ก็ไม่ทำ ทีนี้จะสรุปในเบื้องต้นว่าไอ้สิ่งที่มันผิดเนี่ย ก็คือสมการข้างบนนะที่ลดรูปออกมาแล้วจากสมการของทรัมป์ คือทรัมป์ไม่ต้องใช้สมการยาวเลย สมการสั้นๆข้างบนเนี่ยซึ่งมันผิด ไอ้ที่ถูกต้องกว่าก็คือค่าไฟอ่ะมันเท่ากับหนึ่ง มันไม่ใช่ ศูนย์จุดสองห้า ค่าไฟเป็นหนึ่ง epsilon เป็นสี่ เพราะฉะนั้น epsilon คูณกับไฟแล้วมันก็ได้สี่ ความแตกต่างระหว่างตัวที่ผิดกับตัวที่ถูกต้องกว่า มันต่างกันถึงสี่เท่า ผมไม่ได้บอกว่าตัวล่างมันถูกสมบูรณ์นะครับ ผมบอกแค่ถูกต้องกว่า เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ของอากรที่จะเรียกเก็บจากประเทศต่างๆ ที่สหรัฐอเมริกาขาดดุลการค้าจะต้องลดลงกว่าที่ทรัมป์เขียนเอาไว้ถึงสี่เท่า ผมเปรียบเทียบกรณีของไทยแล้วกัน อเมริกานำเข้าสินค้าจากไทย หกสิบสามจุดสาม พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ขณะที่อเมริกาส่งออกมาไทยแค่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด พันล้านเท่านั้นเอง ถ้าใช้สูตรของทรัมป์จะต้องเก็บอากรสินค้าของไทยที่จะเข้าสหรัฐเนี่ย ไอ้พวกข้าวสาร น้ำพริกกะปิทั้งหลายแหล่เนี่ยเก็บ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใช้สมการที่ถูกต้องกว่าจะเก็บแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และมันก็เป็นเหตุให้ทีมงานทรัมป์มั่ว คือแทนที่จะเก็บ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามทฤษฎีที่ตัวเองเขียนผิดๆ ก็บอกว่าเอาวะหารสองเข้าไปเหลือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในความเป็นจริงก็คือมันต้องหารสองอีกรอบนึงให้ได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือผมใช้ทฤษฎี imbalance tariffs เพียงแต่ผมใส่ค่า epsilon ค่าไฟให้มันดูน่าเชื่อถือหน่อย ให้มันใกล้เคียงกับความเป็นจริงหน่อย ลองทดสอบสมการดู ก็แทนค่าเข้าไป ทฤษฎีที่เห็นที่ผมใช้อักษรแดงเนี่ย เป็นทฤษฎีที่มีการพูดถึงมานาน คือจะต้องเก็บอากรประเทศที่เราเสียดุลการค้าเยอะๆ แต่ว่าจะต้องเก็บเท่าไหร่ ถ้าคุณแทนอัตราอากรที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลงไป คูณ epsilon หรือ elasticity ของสินค้า ทรัมป์อาจจะให้ใครทำวิจัยมาก็ไม่รู้ บอกว่าได้สี่ จริงๆก็คือลบสี่นั่นแหละ เพียงแต่มันคูณด้วยลบ epsilon ลบเจอลบมันเป็นบวก มันก็เป็นการคูณด้วยสี่ แล้วก็การผลักภาระให้ผู้บริโภคมันก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันอยู่แล้ว ในระยะยาว ระยะสั้นอาจจะผลักให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าระยะยาวยังไงก็ต้องผลักไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค่าที่เรียกว่า imbalance ด้านซ้ายได้ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้านขวาก็ได้ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือสิ่งที่ทำแล้วถูกต้องตาม equation ปัญหาก็คือ equation มันถูกหรือเปล่า equation เองมันก็มีข้อบกพร่องเยอะมาก หลักๆที่ที่มาของสมการหรือทฤษฎีใช้ไม่ได้ผล หรือใช้ไม่ดีเท่าที่ควรเนี่ย ก็คือมันมาจากสมมุติฐานที่ว่าฉันชกเธอฝ่ายเดียว เธอห้ามชกกลับ หมายความว่าสหรัฐตั้งกำแพงอากรกับประเทศไทยได้ แต่ห้ามไทยตั้งกำแพงอากรแบบเดียวกัน หรือโต้ตอบ แล้วคุณคิดว่ามันเป็นไปได้เหรอ อย่างแคนาดาเนี่ยก็ไม่ยอม ญี่ปุ่นก็ไม่ยอม อี ยู ก็ไม่ยอม ยิ่งจีนด้วยแล้วไม่ยอมเด็ดขาด อาจจะมีสิงคโปร์ที่ยอม เพราะว่าสิงคโปร์นั้นเขาโดนไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ดุลการค้าของเขานั้นเป็นสัดส่วนน้อยมากเมื่อเทียบกับดุลบริการ พูดง่ายๆ สินค้าที่ออกจากสิงคโปร์นั้นมันน้อยมากๆ ที่เป็นผลิตภัณฑ์จับต้องได้เนี่ย ส่วนมากมันเป็นบริการ มันเป็นค่าลิขสิทธิ์สิทธิบัตร ไอ้แบบนี้ไม่รวมอยู่ในอากรของทรัมป์ เพราะฉะนั้นสิงคโปร์ไม่เดือดร้อน และถ้าเกิดคุณอยากจะดู paper เต็มเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์เอาไว้ แต่ว่าที่มาของ equation เนี่ย คนที่เรียน Calculus มาเนี่ยสามารถไล่ได้ไม่ยาก มันเป็นการยก curve ของ supply จากเส้นข้างล่างขึ้นไปอยู่ข้างบน ราคามันสูงขึ้นไปตัดกับ demand จุดใหม่ ส่วนไอ้ epsilon หรือ elasticity ค่าความยืดหยุ่นของความต้องการของสินค้านั้น มันก็ไปสร้างเส้น demand ขึ้นมา โดยมีสมมุติฐานว่า dq by dp คูณด้วย p ส่วน q คงที่ตลอดทั้งเส้น และมันก็ไม่จริงอีกนั่นแหละ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมเน้นแล้วเน้นอีกก็คือสินค้าแต่ละชนิดมันมีค่า elasticity ไม่เท่ากัน จะมามั่วเหมารวมกันหมดไม่ได้ นั่นหมายความว่าถ้าเป็นสินค้าที่สหรัฐอเมริกาต้องการจะต้องตั้งอากรให้ต่ำ อย่างเช่นแร่ธาตุหายากอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นข้าวสารจะตั้งให้สูงก็ได้ ถ้าข้าวมันแพงเขาก็กินมันฝรั่ง ไอ้เรื่องแบบนี้ไม่ใช่ปัญหานะตั้งอากรสูงได้ เอาละนี่คือสมการที่ควรจะเป็น และมันควรจะแยกตามหมวดหมู่ของสินค้านำเข้า มันไม่ใช่เหมารวมหมด เพราะสินค้าแต่ละชนิดมีค่า elasticity หรือความยืดหยุ่น ความต้องการสินค้าต่อราคานั้นไม่เท่ากัน ไอ้ค่า epsilon ที่มีสัญลักษณ์คล้ายตัว e ที่คุณเห็นเนี่ย ในแต่ละหมวดหมู่สินค้ามันไม่เท่ากัน แต่ที่แน่ๆ ค่าไฟหรือค่าการผลักภาระให้ผู้บริโภคเนี่ย มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันหมดในระยะยาว และนี่คือลิงก์ที่ผมอ้างอิงไว้ ไม่ใช่ว่าผมไปปรักปรำทำเนียบประธานาธิบดีสหรัฐ เขาตีพิมพ์งานฉบับนี้ออกมาจริงๆ แล้วก็มีลิงก์แปะให้คุณไปเช็คได้เลย ส่วน Journal Paper ที่ผมเชื่อว่าทีมงานทรัมป์ไปอ่าน แต่ว่าไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้งเนี่ย มันคือ paper นี้ เอาละครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม คลิปนี้อาจจะซับซ้อนซะหน่อย แต่มันมีประโยชน์มากสำหรับคนที่เรียนเศรษฐศาสตร์ หรืออยู่ในกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงการคลัง หรือธนาคาร จะได้เข้าใจว่าสมการอัตราอากรที่ทรัมป์เรียกเก็บนั้น มันมั่วสิ้นดี ไม่เป็นมืออาชีพโดยสิ้นเชิง ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ มีอาหารสุขภาพราคาประหยัดที่ผมแนะนำให้ทุกคนกิน และผมเองก็กินทุกวัน อันดับหนึ่งก็คือไข่เป็ดต้ม ระยะหลังเขาไม่ต้มกันแล้ว เขาใช้วิธีนึ่ง เพราะว่านึ่งมันประหยัดไฟกว่า โดยเฉพาะคนที่อยากลดน้ำหนักได้เร็วๆ คุณกินไปเลยวันละหกฟองทุกวัน คอเลสเตอรอลที่เพิ่มขึ้นไม่มีผลต่อโรคหัวใจ ผมอธิบายเอาไว้หลายครั้งว่าสาธารณสุขเข้าใจผิดมากว่า สี่สิบ ปี ผมเคยทดลองกินไข่อย่างเดียว สามสิบ ฟองตลอด หนึ่ง สัปดาห์ คอเลสเตอรอลของผมสูงอยู่แล้ว ถ้ามันเป็นจริงตามที่หมอบอกผมตายไปแล้ว ร้านที่สอง ปลากระป๋อง แต่คุณต้องเลือกปลากระป๋องยี่ห้อดีนะครับ และทำไมมันถึงเป็นปลากระป๋อง ทำไมมันไม่ใช่ปลาสดปลาอื่น เพราะว่าปลากระป๋องนั้นทำมาจากปลาทะเลน้ำลึก แล้วก็ตัวไม่ใหญ่ ไม่มีโลหะหนัก เหมือนกับทูน่า ขณะเดียวกันไอการที่มันอยู่น้ำลึกเนี่ย มันมีโอเมก้าสาม อี พี เอ ที่ดีต่อร่างกายหัวใจ และ ดี เอช เอ ที่ดีต่อสมอง ปลาน้ำจืดอย่างปลาสวาย แม้ว่ามีโอเมก้าสามเยอะก็จริง มันไม่ได้อยู่ในน้ำเย็น มันไม่จำเป็นจะต้องผลิต อี พี เอ ดี เอช เอ แบบแมคคอเรลหรือซาดีน ถ้ามันไม่ผลิตโมเลกุลสองแบบนี้ เลือดมันก็จะเย็นแข็งตาย และมีหลายคนสงสัยว่ามันจะมีสารกันบูดไหม คำตอบก็คือไม่มีปลากระป๋องยี่ห้อไหนในโลกที่มีสารกันบูด เพราะว่าตอนที่เขาทำสุกครั้งสุดท้ายนั้นเขาปิดฝากระป๋องเรียบร้อยแล้ว เชื้อโรคที่อยู่ในกระป๋องมันตายหมด และถามกันมากก็คือมีโซเดียมเยอะไหม คุณจะต้อง balance ระหว่างโพแทสเซียมสองส่วนโซเดียมหนึ่งส่วน โซเดียมอ่ะมันน้อยกว่าขนมถุง คุณอย่ากลัวโซเดียมให้มากนัก สิ่งที่คุณต้องกลัวก็คือน้ำตาล ยกเว้นคุณเป็นโรคไตปลากระป๋องชั้นดีทำมาจากซอสมะเขือเทศแท้ ส่วนปลากระป๋องถูกนั้นทำมาจากซอสมะละกอใส่กลิ่นมะเขือเทศ หนึ่งในสิบของชายไทยที่อายุเกินหกสิบจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก ประโยชน์ของมะเขือเทศและซอสมะเขือเทศที่โด่งดังกันมากก็คือมีสารไลโคปีนที่ต่อต้านมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมากในผู้ชาย แล้วก็ยังมีคนกลัวเรื่องโลหะหนัก อาหารกระป๋องทุกชนิดข้างในเคลือบสังกะสีส่วนกระป๋องเป็นเหล็ก ไม่มีส่วนผสมของตะกั่ว ไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ตาม และสังกะสีเหล็กเป็นธาตุจำเป็นสำหรับร่างกาย หลายคนธาตุเหล็กไม่พอ สังกะสีไม่พอ โดยเฉพาะช่วงที่เป็นหวัดเนี่ย ผมแนะนำให้ทานอาหารเสริมสังกะสี สิ่งที่คุณกลัวจากปลามากที่สุดก็คือสารประหลอด ซึ่งมันจะสะสมในปลาตัวใหญ่อายุยืน อย่างเช่นทูน่า แม้แต่แซลมอนก็มี แต่สำหรับปลาเล็กอย่างปลาทู ปลาโอ แมคเคอเรล ซาดีน พวกนี้อายุสั้นไม่มากพอที่จะสะสมสารประหลอด เหตุที่ผมแนะนำปลากระป๋องเพราะว่าราคามันถูก แล้วคุณกินได้ทั้งตัว คุณได้แคลเซียมจากก้าง ซึ่งเป็นแคลเซียมชั้นดี มันไม่เหมือนกับแคลเซียมที่คุณได้จากนมวัว การดูดซึม การนำไปใช้มันต่ำ ถ้าคุณสนใจปลากระป๋องคุณภาพก็ติดต่อที่ไลน์ตามสไลด์ที่เห็น เอาละครับ กลับเข้าสู่เนื้อหาโกโก้นิปส์โกโก้แมสมีส่วนช่วยเพิ่มไขมัน เอช ดี แอล ลดโอกาสเกิดอัมพาตโรคหัวใจ โรคมะเร็ง ถ้าคุณสนใจโกโก้นิปส์โกโก้แมสแบบออร์แกนิกแล้วก็มีรสชาติหอมอร่อยตามธรรมชาติ ส่วนโกโก้แมสช็อกโกแลตมีส่วนผสมของน้ำตาลจากหัวผักกาด อันนี้กินง่ายแล้วก็เป็นที่นิยมมาก ปัจจุบันเป็นที่ทราบกันอย่างกว้างขวางว่า Extra Virgin Olive Oil นั้นมันเป็น superfood มันช่วยชะลอวัย ป้องกันโรคหัวใจ ป้องกันการอักเสบในระดับเซลล์ หมายความว่ามันสามารถลดโอกาสเกิดเซลล์มะเร็งได้ ช่วยอาการของคนที่เป็นเบาหวานประเภทสอง ช่วยให้อิ่มทน ก็หมายความว่ามันสามารถช่วยลดความอ้วนได้ด้วย ช่วยให้ถ่ายท้อง และอุดมไปด้วย antioxidants วิตามิน E วิตามิน K เป็นน้ำมันแบบไม่อิ่มตัว ชนิดโมเลกุลเดี่ยวมากถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคุณได้ของแท้นะครับ แม้ว่าเดือนหนึ่งผมจะกิน ยี่สิบห้า มื้อ ทุกมื้อที่ผมกิน ผมจะดื่ม Extra Virgin Olive Oil หรือน้ำมันมะกอกสกัดเย็นเสมอ แต่ว่าคุณต้องทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้ มันเหมือนกับรังนกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันมีรังนกแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้นเอง แล้วมันมีน้ำตาลมากกว่ารังนกเนี่ย สิบห้า เท่า EVOO ที่พบในไทยมักจะชอบลดราคาซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง และส่วนมากไม่มี EVOO เลย มีแต่ Olive Oil ที่ไม่ผ่านการสกัดเย็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และผสมคาโนล่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเหมือนกับน้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขวดละ สี่ร้อย บาท แต่วันนี้ลดพิเศษเหลือขวดละ สองร้อย บาท มันไม่มีในโลกแล้วครับ ใครเขาจะเอาน้ำผึ้งแท้มาขายขวดละ สองร้อย คุณต้องคิดสิ ไอ้ EVOO ของแท้เนี่ยนะ ขวดหนึ่งไม่ต่ำกว่า พันสองร้อย ต่อให้ลดราคายังไงก็ตาม จุดอ่อนของคนไทยที่มันมีสิ่งปลอมปนเหล่านี้เข้ามาก็คือคนไทยส่วนมากไม่เคยชิมของแท้ ถ้าเกิดคุณหาซื้อไม่ได้ก็ลองติดต่อไลน์ตามที่เห็น ของแท้ถ้าเกิดคุณเอาไปแช่ตู้เย็นมันจะเป็นไข